สวัสดีครับทุกคน กลับมาอยู่กับผมเก่งในรายการ The ผี Radio สายแรกของวันนี้ก็คือ คุณ ประเสริฐ ตอนนี้เราได้ติดต่อไปหาคุณประเสริฐเรียบร้อยแล้วนะครับ สวัสดีครับคุณประเสริฐ สวัสดีครับพี่เก่ง ชื่อของเรื่องที่จะมาเล่าในวันนี้ ชื่อเรื่องว่าอะไรเหรอครับ ชื่อเรื่องว่า ผมลืมคิดอะเริ่มเลยแล้วกัน อ้าว ไม่ต้องพูดมากครับพี่ เดี๋ยวผมจะเริ่มเลยแล้วกัน คือว่าพี่เก่งครับ ครับ หลังจากผมเลิกงานเนี่ย มันมีฝนตกหนักมาก ฟ้าผ่า รีบๆเล่ามาครับ ผมอยากฟัง ก็ได้ครับ หลังจากที่ผมเลิกงานมาเสร็จแล้วผมก็เดินกลางร่มเนี่ยไปตามสายฝนนะครับกำลังจะกลับบ้าน ตอนที่ผมใกล้จะถึงที่พักของผมเนี่ย ผมก็เจอชายคนหนึ่งครับ นั่งอยู่ตรงริมสะพาน แล้วชายคนนั้นก็ได้บอกกับผมว่า
เฮ้ย ไอ้หนุ่ม
มีอะไรเหรอครับ
คือว่า นายมี คนคนหนึ่งเนี่ย ที่ เขาอะแค้นนายและติดตามนายมา
คุณหมายถึงผีเหรอ
ก็ประมาณนั้นแหละ
ปัญญาอ่อน ใครเชื่อเรื่องผีก็บ้าแล้ว เอ็งว่าพี่บ้าเหรอ ไม่ใช่อย่างนั้นครับ
เออ ไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร แต่ถ้ามีปัญหาติดต่อมาได้นะ เบอร์ 000000001 พร้อมกับค่า กำจัดผีอีก 50,000 บาท
ไม่เอาหรอกไปแล้ว
นายจะต้องเสียใจ
ตอนนั้นผมก็ไม่คิดอะไรครับ คิดว่าแค่เป็นคนมาหลอกเอาเงิน พี่ก็คิดเหมือนกันน่ะ พอผมมากลับมาถึงบ้านนะพี่เก่ง ผมรู้สึกเหมือนมีใครมาสะกิดหลัง เฮ้ย ใครอะเฮ้ย ออกมาเว้ย อย่ามาแกล้งกันแบบนี้ กลัว เฮ้ย นายเป็นใคร ในตอนนั้นผมรู้สึกกลัวมากๆ ผมเลย รีบวิ่งเข้าบ้านไปอยู่ข้างนอกไม่ได้แล้ว เป็นอย่างที่หมอดูคนนั้นพูดจริงๆด้วย ผีอย่ามาหลอกกันเลย เดี๋ยวตอนเช้าจะทำบุญส่งไปให้ ในวันนั้นผมแทบนอนไม่หลับ แต่ก็นอนหลับอยู่ดี อ้าว แต่ในช่วงประมาณ ตี 3ตี 4เนี่ยครับ พี่เก่ง ผมเนี่ยรู้สึก เหมือนมีอะไรมา อยู่ที่หน้าอกหนักมากโหโดนผีอำแน่เลย ผมกลัวมากเลย ไม่กล้าตื่นก็เลยหลับไปทั้งอย่างนั้นเลย จนตอนเช้า ผม ก็ได้มารู้อีกทีว่า มีผีอะร้ายมาจ้องจะทำร้ายนายใช่ไหม ไม่ใช่ครับ คือว่า แมวของเพื่อนบ้านเนี่ย มันมาเล่นบ้านผมครับ แล้วไอ้ที่เหมือนผีอำนั่นล่ะ คือแมวมันมานอนทับหน้าอกครับ แล้วที่มีคนมาสะกิดหลังนายล่ะ คือว่าแมวเนี่ยมันมาปีนหลังผมครับ เฮ้ย และสรุปเรื่องนี้มีผีไหมเนี่ย มีแน่นอนครับ ไหนอะผีนึกว่าเล่าจบแล้ว ก็จริงๆแล้วหมอดูที่ผมทักเนี่ย เขาตายเพราะรถชน ตั้งหลายเดือนแล้วครับ รถชนอยู่ตรงนั้นเลย เห็นว่ากินเหล้าแล้ว เดินเซไปโดนรถชน โอเคครับ เรื่องนี้มีผีโผล่มาแค่แป๊บเดียวเอง ที่เหลือแมวทำหมด ก็วันนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ สรุปไอ้หมอดูเป็นผีเฉยเลย แล้วมันไม่ได้ทำอะไรกับไอ้นั่นด้วยนะ ผมยังไม่ได้วางสาย ขอโทษครับ
จะปิดเดี๋ยวนี้เลยครับ ขอโทษครับ